ครับชาวโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะครับ ผมชื่อน้องโขนนะครับ เอาเพื่อนแนะนำตัว
สวัสดีครับชาวโซเชียลทั้งหลายผมชื่อน้องจินนะครับ
ใช่โซเชียลมีเดียดิโซเชียลมีเดียทั่วไปฮะ วันนี้ผมอยู่ใน สมรภูมิรบนะไม่ใช่ผมงงเล่น ตอนนี้นะผมอยู่ใน แถวบ้านผมอะถ้าใครไม่เชื่อว่าเฮ้ยอยู่ที่อื่นแต่งชุดแบบนี้อยู่ที่อื่น แถวบ้านผมอะ ดูไงนะ ดูไงนะ นี่เป็นงานจอดรถนะ นี่ นี่ฮะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยนายจะตามกล้องตลอดเลยเหรอ
ก็นายเป็นคนอันนี้
จะตาม
เพื่อน
<laughs> เฮ้ยนายอย่าหนีดิ นี่ฮะ นายจะเดินตามเงาตลอดไงเงี้ย นายจะเดินตามเงาไงตลอดไงเงี้ยเสียงเหนือเสียงเหนือ ผมเป็นคนไทยได้ผมไม่ได้เป็นคนใต้แต่ผมชอบเล่นอย่างเงี้ยเสียงเหนือเสียงเหนือ นี่นะนี่นะอุ้ยมันมืดนะ
มันมืดมาก
นี่ฮะมันมืดมาก
มันมืดตอน
มันมืดมาก เนี่ยนี่ท้องฟ้าท้องฟ้าแจ่มใส นี่นะครับนี่ เฮ้ยเดี๋ยวแสงสว่างเพื่อนจะเตะอินนะไหม
ไม่อยากเตะ
จะ เอานักเลงใช่พวกเราเป็นนักเลงครับ ขอบคุณครับ